ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น ทะทรงเป็นจอมทัพไทย มิ่งขวัญเหล่าทหาร จงรักภักดีอย่างยืนนานเพื่อราชวงศ์จักรี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณใต้ร่มพระบารมี กองทัพไทยสดุดีถวายพระเกียรติด้วยชีวิน ทะทรงนำความร่มเย็นความรักให้แผ่นดิน พ่อเดินก้าวไปทั่วทุกทินพลิกฟื้นเป็นแผ่นดินทองเจ็ดสิบปีที่พ่อทรงงานให้บ้านเมืองของเราเรืองรองประชาทั่วโลกแซ่สองในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ ขอสัญญาจะเป็นคนดีของแผ่นดิน เพื่อประเทศไทยดำรง
จากสถานการณ์อุทกภัยหรือน้ำท่วมครั้งรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ สิบสอง จังหวัดที่ผ่านมา ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัย รวมทั้งสาธารณูปโภคเป็นอย่างมาก จนรัฐบาลโดยกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ต้องประกาศยกระดับเป็นการจัดการสาธารณภัยระดับ สาม หรือภัยขนาดใหญ่ ตามแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมทั้งตั้งกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยส่วนหน้าขึ้น ณ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบเอ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานีและเขต สิบสอง จังหวัดสงขลา ทั้งนี้ตั้งแต่เกิดอุทกภัย รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี สั่งการให้กองบัญชาการ ภัยแห่งชาติ ซึ่งมีหน่วยงานกระทรวงต่างๆ รวมทั้งกระทรวงกลาโหม ลาโหมและศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทุกกองทัพออกปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่กำลังเดือดร้อนโดยให้ทันทีและต่อเนื่องแบบบูรณาการตามแนวทางประชารัฐและเป็นนโยบายสำคัญของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมภายใต้แผนบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงกลาโหมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำหนดให้หน่วยขึ้นตรงของกระทรวงเตรียมกำลังทั้งกำลังคนและยุทโธปกรณ์ให้พร้อมช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติโดยนำศักยภาพและขีดความสามารถของหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่ให้ความช่วยเหลือเร่งด่วนทันที ขณะเดียวกันให้โครงการช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องไปจนถึงขั้นฟื้นฟูโดยทำงานร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่อย่างใกล้ชิดเพื่อให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขเช่นเดิม ทั้งนี้สรุปการปฏิบัติงานที่ผ่านมาดังนี้ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพไทยส่วนหน้าณหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก จังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทั้งการแจกจ่ายถุงยางชีพอาหารกล่องช่วยอพยพประชาชนขนย้ายสิ่งของผลิตน้ำประปาตลอดจนทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆสำหรับการดำเนินการฟื้นฟูในขั้นต้นได้จัดชุดช่างซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องจักรกลการเกษตรรถจักรยานยนต์ในขั้นต่อไปจะใช้ศักยภาพของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาบูรณาการการซ่อมแซมทรัพย์สินที่เสียหายโดยกำหนดความเร่งด่วนให้กับบ้านพักและสถานศึกษาสำหรับการซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานเช่นถนนสะพานจะได้พิจารณาสนับสนุนการดำเนินการให้กับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องต่อไป ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกได้จัดกำลังพลรวม ยี่สิบห้า กองร้อยพร้อมยุทโธปกรณ์เข้าให้การช่วยเหลือประชาชนในทันทีที่เกิดภัยเพื่อป้องกันและลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนให้ได้มากที่สุดโดยแบ่งการปฏิบัติเป็นสองขั้นตอนขั้นแรกการบรรเทาสาธารณภัยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเป็นการเร่งด่วนด้วยการอพยพและขนย้ายสิ่งของไปยังพื้นที่ปลอดภัยทำแนวกั้นน้ำสร้างสะพานชั่วคราวและกำจัดสิ่งกีดขวางทางระบายน้ำรวมทั้งได้นำรถครัวสนามและรถผลิตน้ำดื่มประกอบอาหารและผลิตน้ำสะอาดแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยในการดำรงชีวิตตลอดจนนำถุงยางชีพและสิ่งของบรรเทาทุกข์ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ถูกตัดขาด ขั้นที่สองการฟื้นฟูสภาพเมื่อแก้ไขความเสียหายที่เกิดขึ้นให้กลับคืนสู่สภาพเดิมและให้ผู้ประสบภัยสามารถดำรงชีวิตตามปกติโดยเร็วได้ดำเนินการในสองลักษณะประกอบด้วยการฟื้นฟูความเสียหายบ้านเรือนประชาชนโดยดำเนินการซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายบางส่วนให้กลับคืนสู่สภาพเดิมและดำเนินการสร้างใหม่ให้กับบ้านเรือนที่เสียหายทั้งหลังโดยใช้หน่วยทหารในพื้นที่ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วันและพร้อมให้การสนับสนุนจากส่วนกลางหากหน่วยในพื้นที่มีกำลังไม่เพียงพอและการฟื้นฟูความเสียหายระบบสาธารณูปโภค สถานที่ราชการและสถานที่สำคัญของชุมชนบูรณาการร่วมกับทางจังหวัดและสนับสนุนการฟื้นฟูตามร้องขอ พร้อมทั้งสนับสนุนยานพาหนะขนส่งถุงยางชีพและเครื่องอุปโภคบริโภคจากองค์กรภาครัฐและภาคประชาชนไปยังพื้นที่ประสบภัยตลอดจนเปิดศูนย์รับบริจาคเงินผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้ามอบให้กับกองทัพภาคที่สี่เพื่อนำไปจัดหาสิ่งของจำเป็นเร่งด่วนและตรงกับความต้องการของผู้ประสบภัย
เหตุอุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงขณะนี้สถานการณ์ได้คลี่คลายลงตามลำดับ แต่รัฐบาลยังถือว่ามีภารกิจสำคัญในการดูแลประชาชน เนื่องจากความเสียหายที่เกิดขึ้นมีความรุนแรงและเป็นวงกว้าง สำหรับหนึ่งในหน่วยงานที่รัฐบาลมอบหมายให้เป็นแกนหลักสำคัญที่เข้าไปดำเนินงานช่วยเหลือประชาชนคือกองทัพบก ที่วันนี้ยังคงเดินหน้าทำงานแข่งกับเวลาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน อะไรคืองานเร่งด่วนที่ได้ดำเนินการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนอยู่ในขณะนี้ครับผม
การเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเมื่อเกิดอุทกภัยนะครับท่านพลโทปิยวัฒน์นาควานิชแม่ทัพภาคที่สี่ได้สั่งให้เปิดศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทั้ง ยี่สิบสอง ศูนย์นะครับเพื่อที่จะประสานงานตามแผนการช่วยเหลือกับส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธิที่เกี่ยวข้องนะครับที่สำคัญเช่นการสร้างสะพานเร่งด่วนให้กับ พี่น้องประชาชนจำนวนห้าสะพานนะครับตามโครงการสะพานเชื่อมใจร่วมใจประชารัฐนะครับมีการเปิดเส้นทางต่างๆซึ่งมีผลจากการเกิดอุทกภัยทั้งสิ้นสามสิบแปดเส้นทางมีการมอบถุงยังชีพกับพี่น้องประชาชนนะครับทั้งสิ้นประมาณ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน ถุงนะครับมีการจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่เนี่ยเข้าไปในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมีการ ลำเลียงผู้ป่วยเจ็บนะเข้าจากพื้นที่ประสบอุทกภัยเนี่ยเข้าไปยังโรงพยาบาลนะครับการฟื้นฟูหลังน้ำลดนะครับเป็นการลำเลียงทานน้ำใจจากทั่วประเทศนะแต่เครื่องอุปโภคบริโภค ทั้งเครื่องนุ่งห่มเนี่ยเข้าไปยังพื้นที่ที่ยากลำบากเพื่อให้กับฟื้นฟูช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับนอกจากนี้มีการฟื้นฟูทางด้านสภาพจิตใจของพี่น้องประชาชนจากการประสบอุทกภัยนะครับด้วยการส่งจิตแพทย์ส่งชุดฟื้นฟูเข้าไปนะครับมีการประชุมร่วมกับพี่น้องประชาชนและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในรูปแบบของประชารัฐ เพื่อจะสร้างความสร้างความเข้าใจถึงที่อยู่อาศัยที่ชำรุดหรือสาธารณูปโภคที่ชำรุดเพื่อเข้าให้การช่วยเหลืออย่างถูกต้องครับ
ขณะที่กระทรวงมหาดไทยเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญตั้งแต่การจัดตั้งศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติส่วนหน้าในช่วงที่สถานการณ์อุทกภัยวิกฤตที่สุดและต้องถือว่าในขณะนี้รวมถึงในอนาคตจะต้องเป็นเจ้าภาพสำคัญในการดำเนินงานฟื้นฟูและเยียวยาให้แก่ประชาชนเราไปติดตามพร้อมกันครับว่าการดำเนินงานของกระทรวงมหาดไทยในขณะนี้อยู่ในขั้นตอนใดบ้าง
ในขณะนี้ตอบได้เลยว่าทุกกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องนะครับตั้งแต่กระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงคมนาคมนะครับกระทรวงสาธารณสุขพมจ.ต่างๆเหล่านี้ที่เข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเราประสบภัยทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ แปดแสน คนเศษ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับโดยนครศรีธรรมราชมีประชากร หนึ่งล้านห้าแสน คนครับตอนนี้ประสบภัยทั้งสิ้น แปดแสน คนเศษมีเสียชีวิตทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด รายครับแล้วก็มีบ้านเรือนที่เสียหายทั้งหลังเนี่ย เก้าสิบห้า หลังเสียหายบางส่วน สามร้อยแปดสิบสาม หลังครับครับ
ครับผมในส่วนของฝ่ายปกครองนี่ถือว่าใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดน่าจะทราบดีว่าขณะนี้ประชาชนนั้นต้องการความช่วยเหลืออย่างไรบ้างครับ
ครับผมว่าตรงจุดแล้ววันนี้นะฮะที่ทางกระทรวงกลาโหมนะโดยท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีกลาโหมได้สั่งให้สั่งการให้ทางศูนย์ประสบภัยของทางกระทรวงกลาโหมนะครับได้มาเร่งรัดติดตามสิ่งตอนนี้ที่พี่น้องประชาชนต้องการถุงยังชีพถือว่าตอนนี้เบาบางลงนะครับแต่สิ่งที่เขาต้องการก็คือที่อยู่อาศัยอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งและก็เรื่องของการสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนขณะนี้รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้สั่งการให้ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับผ่านมาทางกระทรวงมหาดไทยให้ทุกจังหวัดได้เร่งรัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชขณะนี้เราได้ดำเนินการทุกอำเภอพร้อมเพรียงกันเราได้ดีเดย์มา สองสาม วันแล้วนะครับที่อำเภอนพิตำอำเภอสิชลอำเภอเมืองอำเภอพระพรหมและบางอำเภอนี้ก็เสร็จไปแล้วเช่นอำเภอท่าศาลาอำเภอขนอมนะครับและในขณะนี้เนี่ยวันนี้ทางอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชก็ถือได้ว่าเป็นการปฐมฤกษ์ในการที่จะสร้างบ้านทั้งหลังซึ่งได้ทางกระทรวงกลาโหมได้ส่งทางศูนย์ ผู้บรรเทาสาธารณภัยได้ลงมาติดตามช่วยเหลือครับเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือของพี่น้องประชาชนในทางรัฐบาลเร่งรัดให้ทำอย่างทันท่วงทีครับและผมก็ได้สอบถามพี่น้องประชาชนที่ประสบกับความทุกข์ยากตรงนี้นะเขาก็มีความพอใจและมีความภาคภูมิใจที่รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้ดำเนินการอย่างเร่งรัดทันทีและท่านผู้ว่าการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้สั่งการให้ทางท่านนายอำเภอเนี่ยต้องดูแลกำกับควบคุมอย่างใกล้ชิดถ้าหากพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเราต้องมีกำนันผู้ใหญ่บ้านมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับทั้งอบตและก็เทศบาลในการที่เข้าไปดูตรงนี้ทันทีครับครับ
และนั่นคือการดำเนินงานฟื้นฟูและเยียวยาในส่วนของรัฐบาล อย่างไรก็ตามไม่ใช่มีเพียงแต่กระทรวงมหาดไทยหรือกองทัพบกเท่านั้น ยังมีหน่วยงานอื่นๆ อาทิกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เตรียมฟื้นฟูพื้นที่ทำกินที่เสียหายให้แก่เกษตรกรเกือบสองล้านไร่ กระทรวงศึกษาธิการที่เร่งดูแลการเรียนการสอนของนักเรียนนักศึกษา และเร่งฟื้นฟูโรงเรียนที่เสียหายมากกว่า สี่ร้อย แห่ง อย่างไรก็ตามขณะนี้เชื่อว่าหลายคนอยากทราบว่าประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างไร เราไปติดตามพร้อมกันครับนอกจากพวกอาหารแล้วก็ที่อยู่อาศัยยังมีอะไรที่จะต้องการมากมากกว่านี้ไหมครับ
เอ่อผมคิดว่าส่วนที่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาระยะยาวน่าจะเป็นการระบายน้ำนะครับเพราะว่าหมู่บ้านของผมอ่ะ เส้นทางอ่าทางน้ำอะครับ มันแคบนะครับคลองจากสี่ห้าเมตรนะผมอยากที่จะเสนอเกี่ยวกับให้ขยายให้กว้างกว่าเดิมเพื่อเป็นการระบายน้ำได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เกี่ยวกับ ผักวัชพืชนะไม่ว่าจะเป็นผักตบผักกระเฉดอย่างเงี้ยมันยังมีอยู่ในคลองน่าจะมีการขุดลอกให้มัน อ่าระบายทางน้ำได้คล่องกว่าเดิมนะครับแล้วก็ อ่าเวลา อ่าหน้าแล้งนะครับผมอยากจะเสนอเกี่ยวกับการโครงการสร้างแก้มลิงนะครับในในในตำบลนะครับเราน่าจะมีสระน้ำไว้เก็บน้ำเวลาแห้งแล้งนะครับน้ำเวลาฝนตกน้ำจะลงทะเลหมดแล้วก็ไม่มีที่เก็บน้ำนะครับเวลาหน้าแล้งเราถ้าเรามีสระลูกใหญ่ๆไว้ในตำบลเราจะได้ใช้เวลาแห้งแล้งนะครับ
ครับสิ่งที่พี่พูดค่อนข้างจะตรงกับนโยบายของรัฐบาลที่จะมีการบริหารจัดการน้ำในเรื่องที่กล่าวมานะครับ
ครับ
แต่สิ่งสำคัญคือรัฐบาลเนี่ยอยากได้การมีส่วนร่วมของประชาชนพี่คิดว่าจะสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการดำเนินนโยบายต่างๆที่พี่กล่าวมาเนี่ยได้ยังไงบ้างครับผม
ก็สำหรับการ มีส่วนร่วมตรงนี้ก็พร้อมนะครับ พร้อมที่จะร่วมมือกับทั้งส่วนราชการทั้งส่วนภาครัฐภาคเอกชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แรงงานของคนในหมู่บ้านเองก็ดี หรือว่า แรงงานของเครื่องจักรนะครับ ก็ พยายามที่จะ ติดต่อให้มาดูแลแก้ไขนะครับ ก็คิดว่าพร้อมที่จะทำงานร่วมกับทุกฝ่ายครับ ทุกด้าน
สำหรับสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นจะเห็นได้ว่าการดำเนินงานในแบบประชารัฐของรัฐบาล สามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะที่ในอนาคตยังมีการวางแนวทางการบริหารการจัดการน้ำอย่างยั่งยืน ไม่ใช่เพียงแต่ประชาชนจะได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาอุทกภัยอีกต่อไป แต่ในช่วงหน้าแล้ง ประชาชนจะต้องมีน้ำในการอุปโภคบริโภครวมถึงทำการเกษตร ซึ่งผลสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ต้องได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน
ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือได้ให้ความช่วยเหลือตามแนวคิดในการปฏิบัติจากทะเลสู่ฝั่งโดยใช้กำลังจากหมู่เรือเฉพาะกิจบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลกองทัพเรือซึ่งมีเรือหลวงอ่างทองเป็นเรือบัญชาการและฐานปฏิบัติการลอยน้ำพร้อมเรือระบายพลขนาดกลางและขนาดเล็กเรือยางเฮลิคอปเตอร์สองเครื่องและจัดเรือหลวงกระบี่ขนส่งกำลังพลชุดให้ความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ชุดแพทย์ถุงยางชีพและเวชภัณฑ์ตลอดจนอาหารที่ปรุงสุกและน้ำดื่มที่ผลิตได้จากระบบการกลั่นน้ำจืดภายในเรือรวมทั้งสิ่งของต่างๆให้การช่วยเหลือในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะพื้นที่ที่การคมนาคมทางบกถูกตัดขาดนอกจากนี้ได้ให้การสนับสนุนเรือผลักดันน้ำจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบ ลำ โดยลำเลียงทั้งทางทะเลโดยเรือหลวงอ่างทองและทางบกโดยรถชานต่ำไปติดตั้งให้กับจังหวัดนครศรีธรรมราชบริเวณประตูระบายน้ำในพื้นที่อำเภอชะอวด ยี่สิบ ลำ บริเวณสะพานคลองระบายน้ำฉุกเฉินอำเภอปากพนัง ยี่สิบ ลำ บริเวณสะพานบ้านหน้าโกดอำเภอปากพนัง ยี่สิบ ลำ นำไปติดตั้งให้กับจังหวัดสุราษฎร์ธานีบริเวณสะพานพระจุลจอมเกล้าสอง สิบ ลำ สะพานข้ามคลองพุนพินอำเภอพุนพิน สิบ ลำ และล่าสุดได้นำเรือผลักดันน้ำจากอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชไปติดตั้งบริเวณคลองปรากะวะอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา สิบ ลำ รวมทั้งจัดเรือยางพร้อมเครื่องยนต์ติดท้ายเรือท้องแบนพร้อมเครื่องยนต์เพลายาวพร้อมกำลังพลเข้าไปให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหลังสวนอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาและพื้นที่อุทกภัยในจังหวัดนราธิวาสตลอดจนจัดตั้งศูนย์รับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้โดยมีสิ่งของและเงินที่ประชาชนร่วมบริจาคเป็นจำนวนมาก สำหรับขั้นเตรียมการฟื้นฟูภายหลังที่สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติได้เตรียมชุดช่างจากหน่วยงานต่างๆจำนวนรวมกว่า ห้าสิบ ชุดเพื่อปฏิบัติการฟื้นฟูซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพเรือและพื้นที่ที่ได้รับการแบ่งมอบจากการบูรณาการของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกระทรวงกลาโหม ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศได้เปิดวอลรูมเพื่อติดตามสถานการณ์และวางแผนการปฏิบัติโดยการประชุมด้วยระบบประชุมทางไกลผ่านจอภาพร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและหน่วยงานของกองทัพอากาศเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้อย่างใกล้ชิด กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ประสานกองทัพอากาศขอรับการสนับสนุนอากาศยานเพื่อปฏิบัติภารกิจประกอบด้วยการลำเลียงของบรรเทาทุกข์จากส่วนกลางมายังพื้นที่ภาคใต้ การถ่ายภาพทางอากาศเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย การค้นหาและช่วยชีวิต กองทัพอากาศได้ใช้การปฏิบัติการที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลางมาประยุกต์ใช้กับภารกิจด้านการบรรเทาสาธารณภัยในการส่งถุงยางชีพทางอากาศไปยังพื้นที่เป้าหมายที่มีน้ำท่วมล้อมรอบและไม่สามารถส่งถุงยางชีพทางบกได้ณตำบลทุ่งอำเภอไชยาโดยใช้เครื่องบิน เอ ยู ยี่สิบสาม บินลาดตระเวนเพื่อค้นหาพื้นที่เป้าหมายและส่งข้อมูลภาพผ่านระบบวิดีโอแบบเรียลไทม์ให้ส่วนบัญชาการควบคุมณที่ตั้งกองบินเจ็ดเพื่อวางแผนการปฏิบัติจากนั้นเฮลิคอปเตอร์จะทำหน้าที่นำถุงยางชีพไปยังพื้นที่เป้าหมายและส่งถุงยางชีพให้ผู้ประสบภัยต่อไปทั้งนี้การปฏิบัติภารกิจดังกล่าวถือเป็นการแสดงความพร้อมของอากาศยานอุปกรณ์กำลังพลเพื่อรับมือกรณีหากเกิดภัยพิบัติที่มีขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตามศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกระทรวงกลาโหมและเหล่าทัพยังได้รับมอบหมายจากกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติให้เป็นหน่วยงานหลักบูรณาการซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนและสถานที่สำคัญต่างๆที่ได้รับผลกระทบ ขณะเดียวกันได้สำรวจและประสานข้อมูลรายงานความเสียหายในแต่ละจังหวัดเพื่อทำแผนฟื้นฟูโดยแบ่งเป็นสามระยะคือระยะเร่งด่วนโดยในพื้นที่ได้เข้าไปสำรวจและประเมินความเสียหายบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่เมื่อน้ำลดลงแล้วโดยดำเนินการซ่อมแซมบ้านเรือนหรือสร้างทดแทนใหม่ขั้นต้นแล้วรวมห้าสิบแปดหลังในพื้นที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ระยะสั้นจากข้อมูลความเสียหายที่พักอาศัยได้รับผลกระทบประมาณ หนึ่งหมื่น หลังคาเรือนศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกระทรวงกลาโหมได้ประสานทำงานร่วมกันตามนโยบายประชารัฐกับภาคีเครือข่ายโดยแบ่งมอบพื้นที่กันกับทุกเหล่าทัพดำเนินการซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนจำนวนดังกล่าวให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วันระยะยาวให้การสนับสนุนดำเนินการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณะระบบโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภคเพื่อแก้ไขปัญหาที่สำคัญของชาติและนำความปกติสุขกลับสู่ประชาชนในพื้นที่ประสบภัยทั้ง สิบสอง จังหวัด
พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอ ไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญา จนสิ้น